วันนี้ก็กลับมากับ Wuthering Waves จริงๆแล้วเกมนี้ผมเล่นไว้นานแล้วนะ ผมเป็นผู้เล่น Day 1 เลยนะ แล้วก็เล่นมาตลอดเนี่ย ดูจาก ส่วนของ Battle Pass ที่ผมได้มานะ เป็นผู้เล่น Day 1 จีหยานตัวแรกผมเปิดเลยนะ แล้วผมก็เลิกเล่นไปนะ แต่ก่อนที่ผมจะเลิกเล่นอ่ะ ผมมีการเก็บนี่ไว้ ดาว เก็บไว้เยอะมากนะ คือ login หรืออะไรก็ตามอ่ะ คือเล่นไปเยอะมาก แล้วสุดท้ายก็กะว่าจะเก็บไว้ให้สุ่มตัวที่ชอบนะ ซึ่งตัวนี้มันก็มาแล้วครับ ตัวจอมยุทธนะ ผมชอบมากเลยครับ ทุกคนจอมยุทธ เดี๋ยวจะเริ่มสุ่มกันเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกลือไหม แต่จะเริ่มจากสุ่มดาบก่อนนะ ผมจะมาเริ่มจากการันตีดาบก่อน เพราะดาบยังไงก็ต้องมีใช่ไหม เดี๋ยวไปลุ้นตัวละครกันยาวๆ ลุ้นดาบกันก่อน เริ่มเลยนะทุกคน 10 เลยนะ มาถึงออกทองเลยไหม ดาบผมจะเปิดแค่ C1 นะ ผมจะเปิดแค่สีทองอันเดียวเลยนะ แล้วที่เหลือจะไปทุ่มใส่ตัวละครหมดเลยนะทุกคน โอ้อันนี้ไม่ได้แล้ว มันเป็นสีม่วง กดต่อครับ กดต่อ อันนี้ผมมี อันฟรีอยู่นะ สีทองไหมโอ้โหสีม่วง เอาใหม่ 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 เฮ้ย ไออันฟรีจะหมดแล้วนะ จริงๆแล้วผมไม่อยากให้ อันนี้หมดนะ ผมไม่อยากให้มันเข้าในส่วนของเงินเพไอ้นี่ผมนะ ขอให้ได้ทองเลยเถอะ ขอร้อง โอ้โห ทุกคนเข้าเนื้อครับ รออะไรอะครับ เข้าเนื้อไปสิครับ เข้าเนื้อไปสิครับ ถึง โอ้โห เกลือมากครับทุกคน เกลือจัดบอกเลย เกลือจัดจัดเข้าเนื้อ เข้าเนื้อจัดจัดสีทองมาได้แล้ว เอ้ย มาแล้ว โอเค ได้ง่ายๆครับดาบ โอเค ได้ง่ายๆครับ มา โหได้แบบการันตีเลยมั้งเนี่ย เพราะผมสุ่มเล่นไปเยอะอยู่นะ นี่ได้มาแล้วครับ จบ จบครับ ไป ได้ดาบมาแล้ว นี้งานไวนะ ต่อไปเราจะสุ่มตัวนี้นะ ผมอยากได้สัก C3 นะ เพราะว่ามันจะได้เป็น DPS นะ คือมันเป็นตัวซับใช่ไหม แต่ผมไม่อยาก เอามาซับอะ อยากเล่นแบบเท่ๆ จอมยุทธเบียวๆแบบ กดเลย เริ่มยาวๆเลยนะ เอาแบบให้หมดเลยนะ ตอนนี้ผมมีการันตีแน่นอนนะหนึ่งรอบ แล้วที่เหลือก็ต้องไปลุ้นนะ ไป ลุย ขออย่าเกลือครับทุกคน ขออย่าเกลือ ม่วง ม่วงครับ ม่วง ต่อเลยครับ ยาวๆ ทองเลย ทองเลย โอ้โห ทองเลย ทองเลย ม่วงนะ ทองเลย มาเลย มาเลย อุ้ย ไม่มา 30แล้วนะ30โลแล้วไม่มาเลยนะ40 40มา 40มา อุ้ย 40ไม่มา การันตีแล้ว อย่างนี้การันตีแล้ว50มา50มาก็ยังดีวะ โอ้โห โอ้โหจะได้ C3 ไหมเนี่ยโอ้โห60มา โคตรเกลือ มาแล้วครับ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมมาดูกันโอ้โห ใช่ไหมอ่ะ ใครอ่ะ อ๋อนี่ไม่ใช่ ตกใจหมดเลยโอ้ย ไอ้ห่ามาเดินเท่ๆกูตกใจหมด มาแล้วครับ โอ้ยใช่เหอะใช่แล้วครับโอ้โห แต่มันก็การันตีแหละเพราะผมก็สุ่มเล่นไว้ประมาณ 20-30 ทีไปแล้วโอ้โหโดนการันตีไปครับ นี่ผมเคยสุ่มเล่นไว้เมื่อนานมาแล้วไม่รู้มันรีไปยังนะ โอเคได้มาแล้วครับ ต่อไปต่อกันยาวๆครับเอาจนเงินหมดเลยนะเพราะผมชอบตัวนี้มาก คือผมจะเล่นมันเป็นเมนอะใครเขาว่ามันเป็นซับอะผมว่ามันเป็น DPS อะผมเล่นแบบหลับหูหลับตาเล่นอะมานะครับต่อเลยเนี่ยทองต่อเลยรักขนาดนี้ต้องมาแล้วปะ รักขนาดนี้ C3 C4 ต้องมาแล้วปะ หมดแล้วนะครับ การันตีหมดแล้วนะทุกไอ้นี่หมดแล้วนะไอตัวดาวที่ผมเก็บจากกิจกรรมหมดแล้วนะเหลือทีนี้เหลือ ในส่วนของเงินอันนี้แล้วนะ ไปครับลุยต่อ มาสีทอง โอ้โห จะได้ C3 ไหมเนี่ยรู้สึกเหมือนจะไม่ได้เลยนะทุกคน ไปต่อครับไปกันต่อ โอ้โหเกลือจัดเลย เกลือจัดจัดครับ เกลือจัดจัด มา โอ้โห เกลือโคตร เกลือโคตรสีทองมา สีทองมา สีทองมา สีทองมาไม่มาโอ้ยสีทองไม่มาสีทองไม่มา ขอร้องครับขอร้องเถอะเนี่ยด้วยพลังของจอมยุทธนะด้วยการเบียวจอมยุทธนะขอสักทีเถอะครับที่ไม่ต้องการันตีอะ เท่าไหร่แล้วผมหมดไปเท่าไหร่ผมไม่ได้นับเลยนะสีทองมาแล้ว ชีหยวนชีหยวน เฮ้ยอย่าโผล่มาดิกูตกใจ เอาชีหยวนนะ ชีหยวนนะ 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 โอ้โห ถามจริงเหอะ ไอ้เหี้ย ขอโทษที่หลุดคำหยาบครับแม่งโมโหจริง โมโหจริงนะต่อไปการันตีแน่ๆแล้ว ต่อไปได้เราได้ชีหยวนแล้วแต่ว่า มันเราจะได้ซีน้อยอ่ะเราจะได้กลุ่มดาวน้อยอ่ะถ้ามันเกลืออย่างสีทอง สีทองไม่ใช่โหการันตีเลยมั้งเนี่ยมันล่อเอาการันตีเลยมั้งเนี่ย มันล่อผมเอาการันตีเลย หนึ่งโอ้ยสีทองมาแล้วอันนี้มันได้แน่ๆนะทุกคนเพราะว่า ตัวแรกเราไม่ได้ตัวที่สองมันก็จะการันตีตัวต่อไปก็ต้องไปลุ้นกันอีก ผมว่าผมน่าจะได้ C3 แล้วมั้ง อันนี้ C1 แล้วนะทุกคนขาดอีก2ขาดอีก2เลยนะ ขาดอีก2เลยนะ โอ้โหโคตรเท่อะทุกคนผมเบียวจอมยุทธมากตอนนี้ โอ้โห ไปเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลเบิ้ลไหมไม่เบิ้ล ไม่เบิ้ลครับไม่เบิ้ลอ่ะหนึ่งสองทำไป สีทองมาเลยไม่ต้องรอ โอ้โหสีม่วง เอาให้สุดแล้วไปหยุดที่ C3 นะครับ สีทอง โอ้โหเกลือ อย่างเงี้ย ถ้ามันเกลืออย่างเงี้ยมันจะได้กลุ่มดาวน้อย โอ้โหบอกเลยโอ้โห อุ้ยทองมาแล้วจีหยวนจีหยวน มาลุ้นกัน อย่าหลุดอย่าหลุดเลทขอร้องละ ขอร้องละ โอ้โห เข้าชา เข้าชา โอ้โห ทุกคนผมสิ้นหวังมากเลยตอนเนี้ย หมดแรงครับทุกคน หมดแรงไปต่อไม่ไหวแล้ว หมดแรง เอาละครับผมจะให้คนอื่นกดนะผมจะให้คนอื่นกดให้ผมเอาดวงคนอื่นสูบดวงคนอื่นมานะ เธอเอาให้ได้นะ สูบดวงคนอื่นมานะทุกคนสูบดวงเขามา สูบดวงเขามา สูบไม่ติดเออ เมื่อกี้ผม C1 ใช่ไหมผมว่าผมได้ C2 แล้ว กดอีกทีนึงเธอเอาดวงเธอมาหนึ่งดวง ขอหนึ่งดวงเท่านั้น ขอหนึ่งดวง หุย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหุยทุกคนมันเกลือมากเลยนะนี่ผมแทบจะการันตี ทุกครั้งเลยป่ะไม่รู้ว่ะ โอ้โห อะไรกันนะครับเนี่ย นี่ถ้าเติมเป็นเงิน นี่ต้องหมดเท่าไหร่กันครับเนี่ยนี่ผมเล่นแบบไอ้นี่มานะเล่นแบบสายฟรีอะทุกคนแบบแต่มี ซื้อ Battle Pass ซื้อรายวันนิดหน่อยอะแบบถูกๆอะเพื่อทุกคนแล้วก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆอะเหนื่อยมากเลยนะทุกคนก็จะได้เยอะขนาดเนี้ย เล่นจนเลิกไปอะครับทุกคนเบื่อเบื่อจนเลิกอะ ถึงกลับมาสุ่ม ขอร้องเถอะครับ มาเถอะครับหมดกำลังใจแล้วนะ เงินมันจะหมดอยู่แล้วนะ โอ้ยอันนี้มันการันตีแล้วแหละ ไหนมาดูซิได้แน่นอนอันนี้เพราะว่าตะกี้หลุดเลทเป็นคาวชาโลไป C2 แล้วครับทุกคน C2 แล้วนะ เหลือตัวสุดท้ายผมว่าไม่น่าจะได้จากการสุ่มแล้ว น่าจะได้จากการแลกแทนแล้ว น่าจะได้แค่ น่าจะได้จากการแลกเบิ้ลมาเบิ้ล เบิ้ลมา เบิ้ลไหม โอ้โหไม่เบิ้ลแล้ว โอ้โห เหลือสุดท้ายแล้วนะทุกคน มาขนาดนี้แล้วก็ ลุย เอาให้หมดไปเลยเดี๋ยวเก็บใหม่ เดี๋ยวเก็บใหม่นะโอ้โหถามจริงแถมให้หน่อยไม่ได้เหรอ แถมให้หน่อยเหอะนะอีกตัวหนึ่งนะ โอ้ยไม่มีแถมครับแม่งโคตรเหนียวเลยเกมเฮียนี่เอ้ยแถมกูหน่อยเหอะกูขอร้องล่ะไอ้เฮียแถมกู กูจะหมดแล้ว เหลืออีกแค่สอง เหลืออีกทีเดียว แถม สุดท้ายแล้วทุกคนไม่มีแล้วผมไม่เติมเพิ่มด้วย กดแล้ว แถม โอ้ยไม่แถม ผมเอาให้สุดอะผมเนี่ยผมกดอันนี้ด้วยกดแบบทีละอันอะ อะดี อะดี อะดีสีทองมาดิ โอ้โหสีน้ำเงินเลยอันนี้ อะดี อะดี สีทองมาดิ มาดิเอาที่สุดรีดได้หมด สีทอง สีทองโอ้โหถามจริง มาดิครับ มาดิ โอ้โห โอ้โห มาสิครับสองที่สุดท้ายนะทุกคนจบ โอ้โหสีฟ้าครับหมดแล้วหมดกัน ไปครับ ไปครับ ไปครับสีม่วง ไปครับหมดแล้วทุกคนไปดูกันว่า ผมจะแลกได้ไหม แลกได้ ผมแลกได้ผมได้3เอาล่ะผมได้ C3 แล้วทุกคน ผมได้เบียวจอมยุทธสมใจแล้ว โอเคแลกมาเลยครับ ผมได้เบียวจอมยุทธสมใจแล้วทุกคน มาครับทุกคน แต่จริงๆแล้ว ผมก็ไปเล่นฟาร์มต่อได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำ quest ไม่ได้ทำอะไรมานานมากนะทุกคนแบบว่า เยอะมากอะที่ผมไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะมันก็เหลือทุกอย่างแบบบอสใหม่ๆเนี่ยผมไม่รู้จักสักตัวเลยนะ ผมเล่นตั้งแต่มันมีบอสอยู่แค่ 2-3 ตัวเนี่ยบอสตัวแรกๆเนี่ยผมเล่นตั้งแต่มันมีแค่ตัวเนี้ยไอตัวข้างบนนี่ผมไม่รู้จักสักตัวเลยเนี่ย ไม่รู้จักเลยเนี่ยถ้ามาเล่นจริงๆก็ น่าจะเก็บเพิ่มได้นะน่าจะได้สัก4ดาวเพราะว่าตัวนี้ตัวโปรดผมนะเนี่ยจริงๆแล้วผมชอบแนวแบบจอมยุทธนะเนี่ยพวกแบบจีหยานอะไรพวกเนี้ยผมชอบมากเลย นายพลนี่ผมก็เปิดไป จนเป็นไอ้นี่เลยนะ1ดาวเลยนะทุกคน โอเคไปเปลี่ยนตัวกันครับ นี่ อุ้ยโคตรเท่ ใส่ดาบก่อนครับตอนนี้ดาบมันไอ้นี่นะดาบมันไม่ใช่นะ ตอนนี้ดาบมันไม่ใช่นะทุกคนผมก็จะงงๆหน่อยผมไม่ได้เล่นนานเพิ่งกลับมาเล่น โอเคใส่ดาบ ดาบมันเปลี่ยนยังไงนี่สวิตช์นี่ครับโอ้โห โคตรเท่นี่สวิตช์เลยเรียบร้อยเรียบร้อยต่อไปก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เลยครับ ผมคลั่งมากนะผมคลั่งจีหยานมันตั้งชื่อว่าจีหยานเลยนะทุกคนโคตรเบียวอ่ะผมเล่นเกมนี้ผมโคตรเบียวอ่ะผมบอกเลย นี่โอ้โหทุกคนมันโคตรเท่อ่ะ โคตรเท่เดี๋ยวผมใส่ดาวก่อนใส่ดาวให้ทุกคนดูก่อนนะ ใส่ดาวก่อนใส่ดาว ได้3ดาวพอดีเลยทุกคน มาโอ้โห3ดาวครับ3ดาวครับ นี่เลยครับและที่สำคัญที่สุดคือดาวนี้ครับ โอ้โหแล้วได้มานะครับทุกคนทุ่มสุดตัวจริงๆนะทุกคนไปครับ โอเค ต่อไปก็ได้เวลา up level นะ level up นะ ผมก็มีเยอะอยู่นะพวกของ up level อ่ะเดี๋ยว up ยาวๆเลย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ up level ตัวละครผมครบแล้วนะครับนี่ครับเวล 90 นะ เวล 90 ดาบ 90 แล้วก็ได้ up ใส่พวกผมเอา เขาเรียกอะไรนะพวกเอ็กโคอ่ะของจีหยานนะมาใส่ให้ตัวนี้เลยนะไม่ต้องไปฟาร์มเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มคืนจีหยานใหม่นะแต่ก็ยังไม่เก่งนะทุกคนได้ crit rate แค่53เองนะมันต้อง65ขึ้นนะครับทุกคนแต่ขี้เกียจฟาร์มนะเดี๋ยวขอลองของก่อนแล้วก็พวกไอ้ตรงนี้ก็ยังอัพไม่เต็มนะอัพได้แค่นี้เองนะเพราะว่ามันไอ้บอสเนี่ยมันต้องเป็นแบบอาทิตย์ละครั้งนะทุกคน ผมยังมีไม่พอนะ เดี๋ยวค่อยมาอัพกันโอเคเดี๋ยวไปลองของกันก่อนกลุ่มดาว3ดาวนะทุกคนแล้วก็ในส่วนของทีมผมก็มีแค่ทีมกากๆนะมีโมติฟายแล้วก็ เวลีน่านะผมไม่มีชอคิปเปอร์แล้วก็ไม่มีลูโน่นะอันนี้ผมจะเล่นเป็น DPS เลยนะยาวๆเลยนะใครบอกว่ามันเล่นไม่เก่งมัน DPS ไม่เก่งช่างมันนะทุกคนผมลุยเลยนะนี่เดี๋ยวผมลองของกับไอตัวนี้เลย ลองของกับไอตัวนี้เลยทุกคนคือว่าผมมายังผ่านไอ้ นี้ไม่ได้ ระดับโหดสุด ผมผ่านไม่ได้ จะมาลองของให้ทุกคนดูว่าได้ว่าจะเป็นยังไง
I move as the blade.
ถ้า ไม่ได้เล่นนานแล้วนะทุกคนมันก็จะไอ้นี่หน่อยนะ มันก็จะไม่ค่อยเข้ามือนะทุกคน
What sleeps within bamboo? Safe to burn to ashes! You're no match. Let's do this.
ไปจับปั๊บปั๊บ
What sleeps another way.
คน
Mandate calls.
โคตรเท่ครับ
Judgment falls.
โคตรเท่
Nothing that won't heal.
อุ้ยจะตายจะตาย มันตีโคตรแรงอ่ะ หลบก่อน เปลี่ยนก่อน
I'm just low on fluid.
โอ้ดูดิมันตีโคตรแรงอ่ะทุกคน จะตุยนะ
What sleeps within bamboo? Fury boils! I move as Feel my wrath!
จะตายผมจะตาย
Inferno!
ก่อน
I'm on my edge.
โอบาตกใส่ มองอะไรไม่ทันเลยทุกคน
As you wish. What sleeps within bamboo? Interesting. Your fate demands restraint. Constant
ไม่ทันแล้ว ทุกคน
in chain.
Life is in everything.
มึนไปหมดไม่ได้เล่นนาน
What sleeps within bamboo? Interesting. Your life
ไม่รู้กดมั่วแล้ว คอมโบผิด
is mine to take.
เพี้ยนไปหมด
Fury boils! Demand restraint. Burn to ashes! Burn!
กดมั่วมากนะทุกคนจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้นะเท่าที่ผมจำได้ มันไม่ได้เล่น อย่างนี้นะทุกคน
Let's do this and what sleeps within bamboo. Oh,
ตาย
repay your trust.
เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเดี๋ยวผมเริ่มใหม่
Another life. I'm on my head.
วิ่งแรงนักเลย
I move as the blade.
Fruit of evolution. Life is in everything.
What sleeps within bamboo? Silence! Calculation. Burn! Let's do this. What sleeps another way. Your life is mine to take. Next.
Fruit of evolution. Watch out!
What sleeps within bamboo? Interesting. Fury boils! Burn to ashes! Inferno! Let's do this. What sleeps within bamboo? Break like bamboo!
Bask in the sunlight. I can use some fertilizer.
What sleeps within bamboo? Feel my wrath! You're no match.
As you wish. Let's do this another
What sleeps within bamboo? Interesting. One strike to settle it all.
Leave it to me.
I move as the blade.
Roll for me. The fruit of evolution. Luminous energy.
What sleeps within bamboo?
Burn to ashes! Not bad, huh?
ผมเงียบมากนะทุกคน ขอโทษด้วยเพราะว่า
What sleeps within bamboo?
ตึงมือ จัด
The fruit of evolution.
What sleeps within bamboo?
Leave me alone. Silence! As you wish. Not bad, huh?
อุ้ยมันเอาจริงแล้วทุกคน เอาจริงแล้ว
Humility linger.
Bask in the sunlight.
Now I'm super dehydrated.
The fruit of evolution.
What sleeps within bamboo?
Mandate calls. Judgment falls. Constant.
Bloom.
In chain.
I'm just low on fluids.
The fruit of evolution.
What sleeps within bamboo?
Break like bamboo. Constant. In chain.
Life is in everything.
What sleeps within bamboo?
One strike to settle it all. Interesting.
Leave it to me.
I move as the blade.
Listen up.
What sleeps within bamboo? Nothing that won't heal. Nothing that won't heal.
Bask in the sunlight.
I'm just low on fluids.
What sleeps within bamboo?
ฮู้ทุกคนผมสู้ได้แล้วโอ้ยโคตรโหด โหดมากเลยนะทุกคน มันเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห อย่างตึงครับตัวนี้ทุกคนเป็นไงบ้างครับกับ จีหยวน DPS นะทุกคนเนี่ยผมชอบมากเลย มันโหดอยู่นะทุกคน แต่ผมว่าสู้ไปประมาณ 3 รอบอะแบบว่าตึงมืออยู่นะ เดี๋ยวต้องไปลองบอสตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวจะมาลองแบบทำคลิปสั้นนะ สู้กับบอสตัวอื่นให้ดูนะทุกคนด้วย มันเรียกว่าอะไรนะชิวหยวน DPS นะทุกคน เล่นแหวกกว่าคนอื่นเขาเลยนะ คนอื่นเขาเอาไปเป็น sup นะ โอเค มันเล่นได้อยู่นะทุกคน มันก็โอเคนะ ผมก็ชอบนะ เดี๋ยวผมก็จะลองเปิดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวทำ quest เปิดไปเรื่อยๆ อยากได้ 6 ดาวนะเผื่อจะฟลุกได้กับเขาบ้างนะ แต่ได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะทุกคน 4 ดาว 5 ดาว เดี๋ยว 4 C 4 C 5นะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันวนกลับมาผมก็จะเปิดให้เป็น C 6เลยทุกคน ผมจะเล่นเนี่ยแหละ จอมยุทธเนี่ยแหละ โคตรเบียว ดูดิทุกคน โคตรเท่ละวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน ขอบคุณที่ชมคลิปด้วยนะครับทุกคน ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย โคตรเท่ โคตรเบียว